สวัสดีครับผมแน็กนะผมจากเพจ NAXBIGBIKE นะครับผมวันนี้นะครับเรามาดูกับวัยรุ่น cruiser นะครับกับ Honda Rebel นะครับผมตัว ห้าร้อยซีซี นะครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมรถก็เป็นเจ้าของมือเดียวเลยนะครับพี่ผู้หญิงเป็นคนขับนะครับผมรถมีตำหนินิดเดียวเองครับผมมีล้มแปะทางซ้ายมือนิดเดียวเลยนะครับผมนะครับรถสวยเอี่ยมกริบทั้งคันเลยครับรถวิ่งน้อยด้วยนะครับรถวิ่งแค่ หนึ่งพันห้าร้อย โลนะครับผมชุดสีเดิมสวยใสรถไม่เคยตากแดดเลยนะครับรถจอดที่ร่มตลอดนี่ครับรถ หนึ่งพันห้าร้อย โลการันตีไมล์แท้นะครับผมนี่ครับก็จะมีตำหนิล้มแปะนะครับผมนิดเดียวนะครับผมพวกตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงชุดแบบนี้นะครับผมชุดสีเดิมหมดนะครับน็อตไม่เคยไขเลยทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับยางดอกลึกเต็มนะครับผมชุดเดิมหมดเลยนะครับไม่เคยตากแดดนะครับผมชุดสีทุกอย่างนะครับผมไม่มีซีดไม่มีจางนะครับครับระบบไฟก็ติดครบทุกจุดครับสวยใสทั้งคันครับคันนี้ชุดคอท่อเดิมทุกอย่างเดิมหมดสีเดิมสวยหมดเลยนะครับใครที่กำลังมองหาเลเบลนะครับผมไม่น้อยครับ